เจ้าหน้าที่ทางวัดเขา จัดการโต๊ะหมู่บูชาเตรียม บุคคล ให้พร้อมซะก่อนตอนนี้ยังไม่พร้อมโยมก็ใจเย็นๆยืนภาวนาก็ได้พุทโธพุทโธจะบุญจะได้หนอจะได้บุญหลายๆ ตัวแทน ญาติโยม คนโคราชหนึ่งท่าน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จบ ตัวแทน ญาติโยมหนึ่งท่าน จุดเครื่องทองน้อย สักการะ ท่านท้าวสุรนารีคุณหญิงย่าโม เสร็จแล้ว พระ จะไปบังสุกุลผ้า ที่มีเจ้าของจะตั้งอยู่เบื้องหน้าย่าโมนั่นพระไตรจีวร พิจารณาเสร็จแล้ว โยมก็จะได้เริ่มพิธีลำ หรือกล่าวคำบวงสรวง อันนี้เรามาวัดเราต้องเอาพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งไว้ก่อนโยมเป็นธงชัยอะไรนะ เป็นธงชัย ย่าโมก็เป็นธงชัยเหมือนกันนะแต่รองจากพระพุทธเจ้าของเรา นะถ้าย่าโมไปตั้งอยู่กลางบ้านโยมก็ทำไปเลยไม่เป็นไรโยมไปตั้งอยู่วัด ต้องเอา พระพุทธ ที่ประดิษฐานภายในวัด ประกอบพิธีเป็นสิริมงคลซะก่อน แล้วก็รองลงมาก็คือแม่ย่าโมของเรา ก็แจ้งรับทราบ เชิญ มัคคนายก
ครับต่อไป เพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัย บูชาย่าโม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวโคราช ครับต่อไปผมขอเรียนเชิญ คุณศรีสุรัตน์วีรธัญญานนท์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ
พุทโธ สัพพัญญุ ตยาโน ธัมโม โล กุตตโร วะโร สังโฆมังคา ปะลา โท จา เอ เต ตังรัตนังตยัง เอ ตัสสะ อนุภาเว นะ สัมภาทุกขา อุปันตวา อันตรายา จานา สันตุ สัมภาโสติภาวันตุโน
พัฒนพลบัญชาจารุรัตน์อดีตนายกเทศมนตรีตำบลกุจิกให้เกียรติจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยต่อหน้ายาโมขอเรียนเชิญครับ
สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุทิตังสุกันโนสุโมหตโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกาจะกัมมังวาจากัมมังปะทะขินังปะทะขินังมโนกัมมังปณิเทเตปะทะขินาปะทะขินานิกัตตวานรพันตเถ ปาทาขิเน
เป็นประธานสงฆ์ได้พิจารณาผ้าไตรบังสกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อยู่กับการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ที่เราเคารพและเป็นธงชัย แห่งชีวิต ของคนเราคนไทยทุกๆคน ดังนั้น ในวันนี้เป็นวันศีเป็นวันดี เป็นวันมงคล สำหรับญาติโยมสาธุชน วัดกุจิก คือสาธุชนชาวบ้านกุจิก ของเราทุกๆคน เราได้มาร่วมกัน
ตอนนี้
น้อมนึกถึง คุณงามความดี
พระคุณเจ้าจะให้พรแล้วนะคะ
ของ คุณย่าโมของเรา เพราะนั้นต้องขออนุโมทนา อาสาธุกับ คุณศรีสุรัตน์วีรธัญญานนท์ ด็อกเตอร์ สยาม นามสกุลลืมไปแล้วถามเข้ามามัน
สูตรค่ะพระอาจารย์รามประสูติ
อะไร สูตรขออภัยนะด็อกเตอร์สยามรามสูตร พร้อมกับญาติโยม ทุกๆคนตลอดถึงท่านด็อกเตอร์พระรพลบัญชาจารุบัตร แล้วก็ คณะ นางรำสาวสวย สูงอายุ หรือต่ำกว่า <laughs> หรือต่ำกว่าก็โมทนาเช่นเดียวกัน แล้วก็ญาติโยมสาธุชนทุกคนนะคุณโยมนะที่มาร่วมกัน นะทำกิจกรรม ทำกิจกรรมดีๆให้กับแม่ย่าของเรา ในฐานะ นะ ในฐานะเราเป็นลูกเป็นหลาน สืบสอบประวัติ ของแม่ย่าแล้ว เราทุกคนมีพื้นที่ หรือแผ่นดิน ที่ตั้งขึ้นเป็นจังหวัดนครราชสีมา ให้นั้นเราได้อยู่ได้อาศัยมา จนทุกวันนี้เพราะว่า คุณย่ามีคุณอันประเสริฐ สำหรับคนโคราชขอโมทนา ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันจัดร่วมกันทำให้สำเร็จประโยชน์ในคราววันนี้ อาตมาภาพ ก็มีเพียง บทบาลี ที่กล่าวไว้ตอนต้น ที่เรา ปรารถนากัน ทุกคน ซึ่งบทบาลีนี้ก็เป็นบทบาลีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงทรงไว้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีมานี้ ถือว่า ทุกคน จะสมปรารถนาหรือไม่ ก็อยู่ กับตัวตนของเราที่ได้ ศึกษาแล้ว ในหลักธรรม ของพระองค์ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่ แช่มชื่นเบิกบาน ตลอดกาลนาน ขอให้ทุกท่านจงมีอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติ ทุกทิวาราตรีตลอดกาลและนานเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามนิโช ติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ขอให้โชคดีโชคดีและโชคดีเด้อโยมแม่ทุกคน
มาเลยครับอาจารย์ครับ พระครูโสพลวรธรรมนะครับเจ้าวาดวัดกุจิกนะครับมอบของที่ระลึก ข้าวเกรียบ โอ้ โอ้ ดรพัชรพลก็แจกบัตรสอยดาวครับแจกบัตรสอยดาวให้นะครับพร้อมคุณ เบญจวรรณเจ้าเจตนา ข้าวเกรียบมาข้างนู้น มาข้าวเกรียบตรงนี้นะ พระอาจารย์ท่านมอบเป็น เอ่อ อันนี้ลอตเตอรี่ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยอะไรบัตรสอยดาวอ๋อ ลวงหาย จากจะสวยและใจบุญด้วยนะครับตักไข่ปลานำโชครายได้เข้าวัดกุจิกนะครับโอ้ยนางรำใจกุศลนะครับ นอกจากพวกเธอจะสวยแล้วพวกเธอยังใจบุญอีกนะครับทำบุญแล้วได้อะไรได้ข้าวเกรียบ <laughs> อ๋อได้หลอดไฟ ทำบุญเห็นทันตานะครับที่วัดกุจิกนะครับได้พัดลมได้ตู้เย็นได้
ข้าวเกรียบเราจะไปกินกับส้มตำ
อ๋อส้มตำกุจิกอร่อยใช่ไหมอ๋อเขาเขาชื่อเนาะเราเราเคยไปกินอยู่ นะครับพรุ่งนี้นะครับงานที่วัดกุจิกนะครับพอดี ก็มีตักไข่ปลาพัดลม โอ้ยเครื่องไฟใช้ไฟฟ้าอัศจรรย์เยอะแยะเลยพรุ่งนี้แอดมินติดงานวันนี้มาถ่ายตรงนี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้นากลาง บ้านแก่นท้าววันนี้ก็มีกุดเวียนตอนสามโมงตรงกันเนาะ มานี้ก่อนเดี๋ยวกุดเวียนทั้งวันนะครับวันนี้กุดเวียนมีรำวงย้อนยุคด้วย พรุ่งนี้สี่งานก็ขออนุญาตพี่น้องกุจิกด้วยนะครับ พรุ่งนี้นากลางแก่นท้าวบ้านโป่ง ตอนเย็นงาน ส่งน้ำพระนอนของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม สิบสี่ การกีฬาแห่งประเทศไทยกับจัดงบประมาณ สองแสน บาทนะครับ เพื่อมาจัดงานเทศกาลสรงน้ำพระนอนเป็นครั้งแรกของอำเภอสูงเนินนะครับถิ่นกำเนิดของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าใครมีเวลาตอนเย็นๆนะครับ เริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ การท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาอำเภอสูงเนินแล้วก็อบต โค อบตเสมา ทำบุญแล้วได้อะไรนะครับทำบุญเห็นตาเห็นทันตานะครับ ผู้ใหญ่อ้วนบ้านสลักใดทำบุญแล้วได้พัดลมโอ้ครับ ขอบคุณพ่อสยามแม่ประดับมุกและครอบครัวนะครับ เจ้าภาพพัดลมพรุ่งนี้กุจิกมีงานนะครับ มีงาน ส่งน้ำผู้สูงอายุนะครับ มีตักไข่ปลานำโชคนะครับ เราจะได้พัดลมอย่าง ผู้ใหญ่อ้วนนะครับ ส่วนครูพุทธก็ได้น้ำยาซักผ้า แม่เฉลิมก็ได้น้ำยาล้างจานพ่อบ้านก็เตรียมตัวทำงานได้นะครับ